สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เมนูง่ายๆมากๆกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากผัดกะเพราเลยนะคะ ก็ตั้งกระทะเนาะ เปิดน้ำมันก่อน โอ้ย ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราจะผัดกระเพราก่อนนะคะ ค่อยทำไข่ดาวทีหลัง โอ้โห ครกหนักมาก นะคะ พริกกับกระเทียมนะคะ เนี่ยค่ะ โขลกหยาบๆเลยค่ะ ใช้เป็นพริกแดงสดนะคะ แล้วก็กระเทียม ความเผ็ดตามชอบเลย วันนี้บ้านเราเน้น คนเยอะนะ 4 คนก็ผัดไปเลย สำหรับ 4 ที่นะคะ พริกก็ใส่มาเต็มอัตรา เนี่ยค่ะ ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ ดูสีพริกของเราค่ะ จิ๊ดจ๊าด ไก่นะคะ วันนี้ใช้เป็นเนื้ออกไก่นะคะ เราหมักไข่นะคะ แล้วก็หมักเกลือ เสร็จแล้วก็ก่อนจะใช้ก็เอาไปล้างน้ำก่อน ล้างให้ไข่มันหมดนะคะ กับเกลือหมดก็เหลือจะเป็นเนื้อไก่นุ่มๆนะคะ แบบนี้นะคะ ล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงค่ะ ผัดไฟแรงได้เลย ปกติอยู่บ้านไม่ค่อยได้ผัดกะเพราไก่กะเพราหมูกินเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเวลาเราไปกินร้านอาหารเนาะ เราก็จะสั่งกะเพราไก่กะเพราหมูกะเพรานู่นนี่นั่นตลอดนะคะ แต่ว่าอยู่บ้านไม่ค่อยได้ทำกิน วันนี้ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆก็จัดสักหน่อย พอพริกกระเทียมเริ่มหอมนะคะ ใส่เนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้สุกเลยค่ะ ผัดให้สุกประมาณสัก 60-70% นะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสค่ะ พอไก่สุกประมาณนี้นะคะ 60-70% นะคะ เราก็เตรียมปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ จริงๆ หลายๆคนบอกว่าผัดกะเพราไม่ใส่น้ำมันหอยนะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ สำหรับเรา เราชอบเราก็ใส่ไม่ยาก น้ำมันหอยประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ เยอะด้วยนะ เป็นคนที่ชอบน้ำมันหอยเยอะๆด้วย มันเวลาผัดแล้วมันเข้มข้นดีค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครึ่ง อันนี้เรากะเอานะ ทำไปชิมไปค่ะ เราไม่ใช่เชฟ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก ชอบรสไหนปรุงรสนั้นเลย น้ำปลาหรือ อันนี้เราทำกับข้าวค่อนข้างบ่อยนะ เราก็เลยใส่ได้เลย สำหรับคนที่มือใหม่นะคะ หัดทำอาจจะทำไปปรุงไปนะคะ ค่อยๆเติมได้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ของเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายแทน แต่สำหรับคนที่ติดผงอร่อยนะคะ ก็น้ำตาลทรายจะไม่ต้องก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ หรือถ้ายังติดหวานอยู่ก็อาจจะใส่สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ ตามชอบ เสร็จแล้วเราจะได้แบบรสชาติน้ำขลุกขลิกแบบนี้นะคะ เราใส่ น้ำ เห็นเมื่อกี้เราตำพริกที่ครกนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่ครกค่ะ มันก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นพริกอยู่ในครกด้วย ก็เขาเรียกว่าน้ำล้างครกนะคะ เนี่ย คือมันจะมีพริกติดสำหรับคนที่ชอบเผ็ดขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่ลงมาเลย จะเห็นว่ากะเพราเราเนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราผัดต่อสักพักนึง เขาก็จะงวดลงนะคะ แล้วเราค่อยปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ พอผัดมาเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงเลยค่ะ ว่าชอบรสชาติไหนนำ ก็ใครชอบเค็มนำก็เติมได้เลย ใครชอบหวานนำก็เติมน้ำตาลอีกนะคะ อย่างเมื่อกี้เราเติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเพิ่มให้เผ็ดเค็มแล้วก็หวานนิดๆแค่นั้นเองค่ะ แบบนี้โอเค พอรสชาติได้ที่แล้วนะคะ ให้น้ำกะเพราได้ที่เหมือนกันเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เราก็เตรียมใส่กะเพราที่เราเตรียมไว้นะคะ เด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบแล้วก็ยอดอ่อนๆนะคะ ใส่ลงไป กะเพราก็ต้องเยอะนะคะ ผัดกะเพราจะมาใบ2ใบไม่ได้นะ มันไม่ใช่ผัดกะเพรานะคะ แล้วผัดกะเพราไม่ต้องใส่ถั่วนะคะ ไม่มีผักนะคะ ผัดกะเพราก็คือใบกะเพราเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นปนนะ สั่งร้านอาหารที่ไรต้องได้พริกหยวกกับ หอมหัวใหญ่มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะ ต้องสั่งบอกว่าไม่เอาถั่วฝักยาว เราเอาผัดกะเพรา เสร็จเรียบร้อย ปิดไฟ นี่เห็นไหมคะ คือเรารอให้กะเพราสุกก่อนนะคะ ค่อยปิดไฟ ไม่งั้นถ้าแบบน้ำไม่ร้อนนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟเนี่ย ใบกะเพราเราจะดำได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เขาสุกก่อน ให้เขาโดนน้ำร้อนนิดนึงนะคะ ใบกะเพรา นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนี่ค่ะกะเพรา อ๋อ ก่อนเสิร์ฟค่ะ เราต้องอย่าลืมนะคะ กะเพราไก่ต้องมีไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวเราทำไข่ดาวกันก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่ดาวของเรานะคะ น้ำมันต้องเยอะนะคะ แล้วก็ร้อนจัด ตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่ ไข่ดาวต้องแบบกรอบๆนะ กินกับกะเพราถึงจะอร่อย เพราะฉะนั้นน้ำมันต้องเยอะ แล้วก็ร้อนนิดนึงนะคะ ก็ตอกไว้รอเลย วันนี้4คนก็4ฟองนะคะ ใส่แบบนี้ ก็ทอดให้สุกกรอบตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบกรอบมากกรอบน้อยไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้าอยากได้กรอบๆค่ะ น้ำมันเยอะนะคะ แล้วก็ร้อนๆนะคะ ใส่ลงไปเขาจะกรอบแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ พอไข่ดาวเราสุกกรอบแบบนี้ เราก็ตักขึ้นพักไว้ได้เลย นี่ค่ะ อันนี้เราชอบกรอบๆนะคะ เอาให้กรอบนิดนึง นี่คือกรอบเหลืองสวยตามชอบเลยค่ะ ใส่อันอื่น แล้วก็ตักพักไว้นะคะ เดี๋ยวทอดจนเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่จัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูกระเพราไก่ไข่ดาวของเรานะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ กระเพราอกไก่นะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ รสชาติจัดจ้านเผ็ดแซ่บแน่นอนค่ะ ใบกระเพราไม่มีถั่วฝักยาวปนแล้วก็ผักอย่างอื่นแน่นอนค่ะ ทำเองอร่อยเองได้ง่ายๆนะคะ ไข่ดาวค่ะแบบกรอบๆนะคะ แบบนี้นะคะ เทคนิคทำให้ไข่ดาวกรอบก็คือน้ำมันเยอะนะคะ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยทอดในหม้อก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เปลืองมากนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าน้ำมันเยอะแล้วก็ร้อนจัดนะคะ ทอดให้กรอบตามชอบมาทีนี้ค่ะ ถ้าน้ำมันน้อยมันก็จะกรอบยากหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นไข่ดาวแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางๆแบนๆอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบนะ ใครชอบไข่ดาวแบบไหนก็ได้ หรือใครที่กลัวอ้วนนะคะ จะใช้เป็นไข่ดาวน้ำก็ได้นะคะ แต่ไข่ดาวแบบกรอบๆอร่อยกว่านะ ไม่เชื่อลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ